สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านค่ะ คือท่านรองศาสตราจารย์ดรเรวดีจงสุวัฒน์ค่ะ อาจารย์ประจำภาควิชาโภชนาวิทยา และท่านท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาลินีสมภพเจริญ อาจารย์ประจำภาควิชาสุขศึกษา และพฤติกรรมศาสตร์ อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ก็มาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับหัวข้อของเราในวันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็พิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ด้านโภชนาการ แล้วก็การเพิ่มกิจกรรมทางกายในองค์กรค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของความรอบรู้ทางด้านสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยวมาถึงหัวข้อแรกกันก่อนนะคะ คือหัวข้อของการส่งเสริมด้านโภชนาการ แล้วก็กิจกรรมทางกายในองค์กรใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
อันนี้เนี่ยอยากให้อาจารย์เล่าถึงเรื่องของที่มาที่ไปแล้วก็แนวคิดของการส่งเสริมในด้านดังกล่าวหน่อยค่ะ
ค่ะ อ่า ก็ อ่า การส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการนะคะ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นการส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการ ก็เป็นแนวคิดที่มีการประยุกต์แนวคิดของการส่งเสริมสุขภาพหรือ Health Promotion นะคะ ก็ เอ่อ ความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพ และการส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการ เอ่อ สร้างนำซ่อมนะคะ ก็คือ เอ่อ ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าโรคของ เอ็น ซี ดี นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็นิยมเรียก เอ็น ซี ดี เหมือนกับแบงค์เนี่ยก็จะเรียกเป็นชื่อ ชื่อย่อภาษาอังกฤษนะคะ เอ็นซี
ค่ะ
ดี หรือโรค Non Communicable Diseases เนี่ยนะคะ หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็จะเป็นโรคได้แก่โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะเห็นว่าโรคพวกนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารและโภชนาการนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการก็คือส่งเสริมให้ เอ่อ ประชาชนเนี่ยค่ะ หรือบุคคล
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ สามารถที่จะบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ เอ่อ สามารถที่จะป้องกันปัจจัยเสี่ยง เช่น ภาวะโรคอ้วนนะคะ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เอ่อ ภาวะดื้ออินซูลิน หรือเรียกง่ายๆว่าอ้วนมันดันดื้อนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งปัจจัย สี่อันนี้ค่ะ ก็จะนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่มีการประยุกต์เรื่องของ อ่า การส่งเสริมด้านโภชนาการมาจากการส่งเสริมสุขภาพนะคะ ซึ่ง เอ่อ ก็จะยังยึดหลักของกฎบัตรออตตาวาอยู่นะคะ ก็คือหลักๆก็จะมีเรื่องของกลยุทธ์นะคะ แล้วก็กลวิธี ห้า ประการนะคะ ก็ถ้านักศึกษาที่โรงเรียนวิชาโภชนาการที่เกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักและการออกกำลังกายก็จะ ทราบเนื้อหาตรงนี้นะคะ ห้า ข้อ ทางด้านโภชนาการเราก็มีการประยุกต์นะคะ
ค่ะ
แนวคิดของเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพโดยประยุกต์กลวิธีทางด้านออตตาวาเนี่ยค่ะ มาในเรื่องของการดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพด้านโภชนาการในองค์กรนะคะ จะขอยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่ามีองค์กรหนึ่งจะลุกขึ้นมา ลดน้ำหนักของบุคลากรในองค์กรจะทำยังไงได้บ้างนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีการดำเนินการจริงๆเลยในหลายหน่วยงานโดยเฉพาะบริษัทเอกชนนะคะ เพราะถือว่าความสำคัญของเอ่อเรื่องของภาวะน้ำหนักเกินหรือเรียกง่ายๆว่าอ้วนก็จะมีหลายระดับเนี่ยนะคะ ก็คือข้อดีของการที่จะทำให้คนในบุคลากรเนี่ยบุคลากรในองค์กรเนี่ยสุขภาพดีข้อดีก็คือ ก็จะลดค่าใช้จ่ายในการรักษานะคะ
อืมค่ะ
เพิ่มประสิทธิผลในการทำงาน แล้วก็บุคลากรก็จะไม่ลาเนื่องมาจากการเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้ว การดำเนินโครงการอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ของ ที่เราเรียกว่าหน่วยบุคลากรหรือ เอช อาร์ ก็คือ Human Resources นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ของเขาโดยตรง เพราะถือว่าสุขภาพของบุคลากรเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติมีมีหน่วยงานหนึ่งอยากจะลุกขึ้นมาลดน้ำหนักของบุคลากรในองค์กรจะต้องทำยังไงบ้าง อันระดับแรกเลยก็คือการประยุกต์เรื่องของ advocate ก็คือการเสนอแนะผู้นำนะคะ เราต้องเตรียมข้อมูลให้กับผู้นำขององค์กรที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจว่าถ้าจะถ้าจะต้องมาใช้งบประมาณในการทำโครงการลดน้ำหนักบุคลากรเนี่ยค่ะ เขาต้อง
ค่ะ
อนุมัติใช่ไหมคะผู้นำองค์กรเนี่ยค่ะเขาก็อนุมัติเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องมีการวางแผน
ค่ะ
วางแผนก็คือต้องลุกขึ้นมาจัดตั้งกรรมการใครจะมาเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
แล้วในกระบวนการดำเนินการหลักๆ อันแรกเลยก็คือจะต้องให้ความรู้นะคะ ก็คือพัฒนาทักษะส่วนบุคคลนะคะ ของบุคคลในองค์กรก็ต้องให้ความรู้เรื่องของ อาหารและโภชนาการ เรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ก็จะมาเกี่ยวข้องกับ ทางด้านความรอบรู้ละว่าถ้าเราให้ความรู้ไปแล้ว นอกจากนี้แล้วบุคลากรเนี่ยค่ะ จะเข้าไปก็จะต้องไปหาข้อมูลจากสื่อต่างๆเนี่ยจะตัดสินได้ยังไงว่าสื่อไหนจะเชื่อถือได้อันนี้ค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับความรอบรู้เรื่องเรื่อง ความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เช่น ดูแลห้องอาหารของบริษัท ดูแลแคนทีนนะคะ โรงอาหาร อาหารที่จะ จัดให้กับบุคลากรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำยังไงถ้าเราถอนตัวออกมาสมมติทำเดินกันแล้ว เขาสามารถจะกลับบ้าน แล้วสามารถจะดำเนินดำเนินการด้วยตัวเองได้ อันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการประยุกต์แนวคิดของการส่งเสริมด้านโภชนาการเกี่ยวกับการออก เรื่องของโภชนาการและ ในการลดน้ำหนักนะคะ ทีนี้ในการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ นอกจากจะต้องดูแลเรื่องของอาหารและโภชนาการแล้วเนี่ย จะต้องมาดูเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างจากประสบการณ์ที่ดำเนินการเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ในบางองค์กรเช่นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีฟิตเนสของเขาเลย
อืมค่ะ
นะคะมีเทรนเนอร์ แต่ถ้าหน่วยงานไหนไม่มีเนี่ยนะคะ เราก็สามารถจะจัดกิจกรรมเช่น โยคะนะคะ ลีลาศก็ได้รำไทยก็ได้ แล้วก็อาจจะเต้นแอโรบิก แล้วก็ให้บุคลากรในหน่วยงานเนี่ยค่ะ เลือกเอาตามที่เขาสนใจ หรือเขามีความสุขในการออกกำลังกาย ก็จัดตั้งเป็นชมรม แล้วก็ไปออกกำลังกายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มีการดำเนินการนะคะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันว่าภาวะอ้วนของประเทศไทยตอนนี้ ไม่มีแนวโน้มจะลดลง พูดง่ายๆที่เรานั่งกันอยู่สามคน
ค่ะ
โชคดีนะคะ ที่เราไม่มีภาวะอ้วน
<laughs> ค่ะ
ปกติก็จะประมาณสถิติ สองในสามอะค่ะ ที่มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
อ่า ปก อ่า ทำไมถึงต้องยกตัวอย่างเรื่องของอ้วนนะคะ เพราะว่าพอปัจจัยอ้วนปั๊บเนี่ย มันจะตามมาด้วยอีกสามปัจจัยนะคะ ก็คืออ้วนปั๊บเนี่ย ก็จะมีเรื่องของความดันตามมา เรื่องของภาวะ เอ่อ ไขมันในเลือดสูง แต่ก็ไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ
คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงอาจจะไม่อ้วนก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าอ้วน
ค่ะ
อ้วนจะเป็นปัจจัยอันดับแรก แล้วก็ที่เราจะที่เราจะเน้น
ค่ะ
แล้วก็ที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องของความดันจะมาละ เบาหวานจะมาละนะคะ อันนี้ก็คือความสำคัญว่าทำไมเราต้องกระตุ้นให้ให้บุคคลหรือองค์กรต่างๆลุกขึ้นมาดูแล
ค่ะ
น้ำหนักของตัวของตัวเองนะคะ ทีนี้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเลยในการที่จะให้ข้อมูลก็คือกรมอนามัย
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวข้องกับทางด้านโภชนาการก็จะเป็น สำนักโภชนาการนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับการออกกำลังกายก็จะเป็นกอง กอง
กิจการ กิจกรรมทาง
กิจกรรมทางกายค่ะ
กาย
อืมค่ะ
ที่ขึ้นกับกรมอนามัย เพราะกรมอนามัยจะทำเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะ อันนี้ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นคนที่ดูแลด้าน
ว่าเข้า
บุคลากรในองค์กรถ้าเขาอยากจะริเริ่มโครงการเนี่ยก็สามารถไปติดต่อหน่วยงานดังกล่าวเพื่อหาข้อมูลเบื้องต้นได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้อยากจะลองสอบถามในแง่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นพนักงานที่หน่วยงานเราเนี่ยไม่ได้มีการส่งเสริมด้านกิจกรรมทางโภชนาการหรืออะไรเงี้ยแล้วตัวเราสามารถทำยังไงกับตัวเองได้บ้างคะในระหว่างนั้นอาจารย์ลองแนะนำ
อ่าอันที่อันแรกเลยเนี่ยค่ะเราก็จริงๆยุคนี้เป็นยุคที่หาข้อมูลได้ง่ายนะคะ
ในแง่ของเป็นผู้ฟังค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจะเข้าไปหาข้อมูลทางด้านโภชนาการได้ อย่างเรื่องของอาหารและโภชนาการก็จะมีสื่อ เช่น เอ่อ ธงโภชนาการนะคะ ข้อบัญญัติ เอ่อ การ การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทย เก้า ประการนะคะ
อืม
ก็ follow ตามนี้ได้ แล้วก็มี เอ่อ ธงโภชนาการก็จะบอกจำนวนส่วนที่เราควรจะบริโภค ตอนนี้ก็จะมีสำหรับบุคคลทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็มีเฉพาะกลุ่มก็คือผู้สูงอายุ ตอนนี้ทาง เอ่อ สำนักโภชนาการก็กำลังจัดทำเฉพาะสำหรับแต่ละวัยไปนะคะ ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะคะ ก็จะมีก็สามารถจะเข้าไปหาข้อมูล
ค่ะ
แล้วส่วนเรื่องของ เอ่อ ออกกำลังกายก็สามารถหาได้จากกอง เอ่อ ออกกำลังกาย
การกีฬาแห่งประเทศไทยพวกนี้ค่ะ
นะคะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ จริงๆหลักๆง่ายๆในการจะดูแลน้ำหนักตัวของบุคคลนะคะ ก็คือพลังงานที่เราได้รับกับพลังงานที่ใช้ไปเนี่ย
ค่ะ
จะต้องสมดุลกัน เราก็จะสามารถจะดูได้ว่าเราวันหนึ่งเราควรจะกินเท่าไหร่
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีแอปต่างๆ เดี๋ยวนี้สามารถจะเข้าไปดูว่ากินข้าวหนึ่งจานได้พลังงานเท่าไหร่อย่างเงี้ย มีแอปให้ใช้เยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ กิจกรรมทางกาย อ่า ขี่จักรยาน สิบห้า นาทีไปเดิน เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเครื่องที่ใส่ อ่า นับก้าวนะคะ ก็สามารถเดินได้ หนึ่งหมื่นเก้า ก็จะใช้ไป สามร้อย กิโลแคลอรี่ อันนี้เป็นต้นนะคะ ง่ายๆที่สุดเลยก็คือชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
ประจำนะคะ ก็สมมุติอาทิตย์หนึ่งชั่ง อ่า วันจันทร์ก็ชั่งทุกวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูน้ำหนักตัวว่าน้ำหนักเราคงที่ไหมในหนึ่ง ในหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็จดบันทึกนะคะ อาจจะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแอป มีโดยที่ถ้าไม่ถนัดจากการจดนะคะ ก็สามารถจะปรับตัวเองได้ว่าเรากินมากไป หรือว่าเราออกกำลังกายน้อยไป น้ำหนักเราเลยขึ้น
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็คือหลักๆในเรื่องของการส่งเสริมโภชนาการในองค์กรที่อาจารย์พูดมาเนี่ยก็เริ่มจากฝ่ายหัวหน้าก่อนถ้าเกิดว่าเขามีความเห็นถึงความสำคัญเนาะก็
ค่ะ
จะนำไปสู่การจัดกิจกรรมในองค์กรแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นองค์กรเล็กเกินไปหรือกิจการในครอบครัวเนี่ยพนักงานเราก็สามารถทำกระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยมีกิจกรรมทางกายแล้วก็เหมือนกับด้านโภชนาการที่ดีด้วยตัวเองได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะอยากอยากจะเน้นย้ำว่าทำไม ทำไมด้านโภชนาการ อาหารและโภชนาการถึงสำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นตัวตั้งต้นของ ของสุขภาพ ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากการกินอาหารนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรากินอาหารที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ อ่า บริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ สมดุลกับพลังงานที่ใช้
ค่ะ
เราก็น่าจะมีสุขภาพดี แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งยากมาก เพราะว่าคนเราเนี่ยบริโภคอาหารไม่ได้ขึ้นกับความ ความหิวอย่างเดียว เราก็จะมีปัจจัยด้านอื่น ตอนเนี้ยที่เห็นชัดๆก็คือการมีอยู่ของอาหารหรือ food availability ก็มีเยอะมาก การเข้าถึงอาหารได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ร้านสะดวกซื้อเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีโอกาสที่เราจะกินอาหารได้เยอะมาก
ค่ะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลทางด้านโภชนาการ หลักๆเราควรจะต้องอ่านฉลากโภชนาการเพราะจะบอกได้หมดเลยเขามีให้อ่านนะคะแต่เราก็ไม่ค่อยจะอ่านกัน
ค่ะ ใช่ถูกค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะโยงไปถึงอาจารย์มารินีก็คือเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพรวมถึงโภชนาการด้วยเพราะว่าข้อมูลทางด้านโภชนาการตอนนี้ก็มีออกมาเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบุคคลที่ไม่ได้จบโภชนาการแล้วก็ออกมาพูดเยอะมากนะคะ
อาใช่จริงค่ะ
แล้วก็ที่ส่งทางโซเชียลมีเดียอีกที่เชื่อถือบางทีเราอ่านส่งต่อได้ยังไงอันเนี้ยค่ะก็น่าจะน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพว่า
อืม
ข้อมูลอันไหนที่เราจะเชื่อได้แล้วก็จะส่งต่อไหมนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็อยากจะถามอาจารย์มารินีเหมือนกันเพราะว่าจริงๆได้ยิน
ค่ะ
keyword นี้สองรอบแล้วในเรื่องของของคำว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพอยากจะถามว่าคำนี้จริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ริเริ่มโดยกรมอนามัยนะคะ รู้สึกว่าจะมีหน่วยงานชื่อนี้ด้วยนะคะ ที่ทำการขับเคลื่อนโครงการความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะ โดยท่านคณบดีของคณะเนี่ยก็เป็น เป็น เป็นหัวหอกในการคิดริเริ่มเรื่องนี้นะคะ จริงๆความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ย จริงๆเราก็อาจจะมีมานานละ แต่ว่าเราก็ไม่ทราบนะคะ ทีนี้ก็ได้ conceptual เรื่องนี้มาก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงนะคะ เข้าใจนะคะ ในเรื่องของข้อมูล แล้วเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลด้านสุขภาพที่ดีนั้นน่ะนะคะ มาปรับใช้ เพราะว่าถ้ามีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ดี ก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดีนะคะ ซึ่ง ซึ่งจริงก็ในประเทศโลกที่สามเนี่ยก็กังวลถึงเรื่องนี้ เพราะว่าถ้ามีการศึกษาไม่ดีมันก็โยงกับการศึกษาด้วย ถ้ามีการศึกษาไม่ดี ก็ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ อันนี้ซึ่งเป็นเบสิกของ ของความรอบรู้นะคะพื้นฐานอันแรกก็คือเรื่องของมิติพื้นฐานที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
functional health literacy นะคะ ซึ่งเขาจะวัดเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ คือถ้าอ่านออกเขียนได้เนี่ย
ค่ะ
ฉลากโภชนาเอ่ยนะ ฉลากโภชนาการเอ่ย หรือว่าข้อมูลสุขภาพอื่นๆ เช่น กิน หกหกหนึ่ง นะคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเข้าใจแล้วก็ไปปรับใช้ได้ อันนี้ก็คือโดย โดยเบสิกนะคะ คือก็ต้อง
ค่ะ
ต้องเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วก็มันส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็ความรอบรู้นี่ก็โยงไปใช้กับเรื่องอื่นๆเยอะ เช่นความรอบรู้สุขภาพด้านโภชนาการ ด้านการออกกำลังกาย ซึ่งก็จะมีการคิดถึงองค์ประกอบในแต่ละตัวขึ้นมานะคะ ค่ะ ในเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นถ้าเกิดว่าเท่าที่ปุ่มลองฟังดูแล้วความรอบรู้ก็จะเสมือนกับว่าการการการมีความรู้ใช่ไหมคะในด้านนั้นๆแล้วก็นำไปใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าต้องมีเพิ่มเติมค่ะ ก็คือมีเรื่องของการสืบค้นข้อแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ อันนี้จะเป็นมิติตัวที่สองต่อจากเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือมิติพื้นฐานคืออ่านออกเขียนได้ แต่มิติตัวที่สองคือมิติปฏิสัมพันธ์ หรือ interactive health literacy เนี่ย
ค่ะ
จะต้องแยกแยะได้ว่าข้อมูลอันนี้น่าเชื่อถือ มีคุณภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้
ค่ะ
ส่วนมิติตัวสุดท้ายเนี่ยซึ่งเราอยากให้มีมากใน ใน ในกลุ่มผู้บริโภคที่เป็นประชาชนคนไทยก็คือมิติวิจารณญาณหรือ
ค่ะ
critical health literacy นะคะ คือนอกจากที่จะ
ค่ะ
ชั่งได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีไปปรับใช้ได้แล้วเนี่ยไปบอกต่อคนอื่นได้ แล้วเสร็จแล้วก็สามารถถอดบทเรียนเป็นองค์ความรู้พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ
ค่ะ
create ข้อมูลที่มันมีคุณภาพ คำว่าบอกต่อเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าสามารถ create ข้อมูลคุณภาพเนี้ยส่งต่อไปยังผู้อื่นได้นะคะ อันนี้ก็จะดีมากนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้มีจนถึงขั้นขั้นนี้แหละค่ะ ขั้นวิจารณญาณ
ค่ะอันนี้ฟังดูก็รู้สึกว่าใกล้ตัวมากเลยเพราะอย่าง
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยบางทีรับสารจากเพื่อนทางไลน์มามาถามเราละ
ค่ะ อืม
การกินน้ำมะนาวแก้โรคมะเร็งได้จริงไหมใส่โซดาอะอันนี้คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรอบรู้เรื่องสุขภาพใช่ไหมคะเรื่องของการที่เขาส่งต่อสารเหล่านี้ไปไปหาเพื่อนๆเขา
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นคล้ายๆว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการนิยมในเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งเอื้อต่อการแชร์ข้อมูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอข้อมูลมันเยอะเนี่ยมันมีทั้งข้อมูลที่จริงที่เท็จ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่จริง
นะคะแล้วข้อมูลที่เท็จส่วนใหญ่เนี่ยก็คนก็จะเชื่อด้วย
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีกลวิ่ธีการนำเสนอที่น่าสนใจ
ใช่ใช
คือเขาไม่ได้ส่งมาเป็นแค่ข้อมูลที่เป็นถ้อยคำเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่บางทีเขาส่งออกมาเป็นอะไรคะ
ค่ะ
เป็นภาพวิดีโอ
ค่ะ
เป็นคุณหมอ อย่างเช่นคุณหมอฉีดฉีดฉีดสารเข้ามาในในหน้าตัวเองอ่ะ แล้วก็เปรียบเทียบว่าอันนี้ฉันตึงนะ อันนี้ฉันไม่ตึงอย่างเงี้ยอ่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คนก็ ยิ่งเชื่อถือ ซึ่งอันเนี้ยคือ ก็ต้องใช้ความสามารถในการมีวิจารณญาณมากๆอะค่ะว่า
ค่ะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยคิดไปหน่อยหน่อยได้ไหมอีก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 ชั้นหนึ่งได้ไหมว่า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันผลเสียล่ะ มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นใช้ได้นานแค่ไหนคือถ้าคนมีคำถามแบบเนี้ยมันจะเกิดมิติเรื่องของ
ค่ะ
วิจารณญาณเกิดขึ้นมานะคะ
ค่ะงั้นอยากอยากให้อาจารย์ลองลองพูดคร่าวๆหน่อยถึงสมมติว่าเราได้ข้อชุดข้อมูลชุดหนึ่งมาแชร์มาทางไลน์เนี่ยเรามีวิธีการในการกลั่นกรองหรือว่าดูว่าข้อมูลเนี้ยมันเชื่อถือได้จริงมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยอาจารย์มีพอจะมีแนวทางคร่าวๆในการบอกผู้ชมไหมคะ
ค่ะ เอาง่ายๆเลยค่ะ ก็คือมีแค่สามหรือสี่ข้อแค่นั้นเองก็คือว่าหนึ่งคือใครเป็นเจ้าของคอนเทนต์นั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยเอ่อเนื้อหาข้อมูลบางอย่างเนี่ยส่งมาเนี่ยบางทีมันมาด้วยมันมีเรื่องของเบื้องหลังของผลประโยชน์แอบแฝง
อืม
เช่นจะขายของ
อาจจะ ใช่เส้นจะขายของใช่อย่างที่
ส่วนใหญ่จะขายของ
อืม
อาจารย์ว่าแล้วโดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารซึ่งอาจจะน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือหรือเขาทำภายในบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดว่าใครเป็นเจ้าของคอนเทนต์แล้วเขาแน่นอนเขามุ่งหวังที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้เราแบบมีสุขภาพที่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะขายของนะอย่างเช่นเราก็เห็นว่ามีพวกยาบำรุงอะไรเยอะแยะมากมายถั่งเช่าค่ะ
โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ ตอนนี้ก็
ค่ะ
อ่าจริงๆคนเนี่ยนะคะน่าจะมาดูแลเรื่องเรื่องอาหารของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องยาก พอกลัวว่าสุขภาพไม่ดีก็จะมาพึ่งผลิตภัณฑ์
อาหารเสริม
เสริมอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักๆก็น่าจะมีเรื่องของความรู้ทางด้านโภชนาการในเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุ
อืม
ล่าสุดก็จะมีข่าวที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่มาตรวจ เครื่องดื่มที่มีวิตามินซีแล้ว
ตามินค่ะ
น้ำที่เติมวิตามินซีแล้วมันไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็จริงๆวิตามินซีมันเป็นวิตามินที่ละลายที่สลายได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เหลืออยู่อย่างเงี้ย เวลาเคลมอะไรเกี่ยวกับวิตามินซีก็ต้องให้ ลดความความอะไรนะคะ overclaim ลงนิดนึง เพราะว่ามันเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าถ้าเรามีความรู้ทางด้านโภชนาการ เราก็น่าจะมีไปถึงขั้นวิจารณญาณได้ อันนี้ก็เป็นความพยายามของนักโภชนาการ นักวิชาการด้านโภชนาการ ที่พยายามที่จะเริ่มโดยการให้ความรู้มีสอดแทรกในตำราในนักเรียนชั้นประถมปีที่สี่เราก็พยายามที่จะไปสอดแทรกนะคะ
อืมค่ะ
ในให้กับเด็กก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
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 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสื่ออันหนึ่งที่สำคัญในการที่จะให้เกิดความรอบรู้ก็คือการสอดแทรกไปในบทเรียน ซึ่งรุ่นใหม่เนี่ยเมื่อความรอบรู้เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะสร้างตั้งแต่ในในเด็กประถมเป็นหลักสูตรนะคะซึ่งก็มีอยู่ในทั้งเมืองนอกแล้วก็ในเมืองไทยก็เริ่มต้นโดยทาง
ค่ะ
ค่ะ
ทางภาควิชานะคะ อีกประเด็นหนึ่งนอกจากว่าใครเป็นเจ้าของคอนเทนต์แล้วเนี่ยก็คือดูว่ามันมีอะไรแอบแฝงไหมนะคะในคอนเทนต์นั้นๆนะคะ
ค่ะ
และประเด็นที่สามก็คือว่าถ้าถ้าเราเป็นคนเป็นเจ้าของคอนเทนต์เองเนี่ยเราจะมีทางนำเสนอเป็นทางอื่นไหมนะคะที่ที่ที่มันจะแบบสร้างสรรค์ เพราะบางทีคนเขาก็จะขยักไว้ก่อนไม่บอกหมดว่าโอ้มันถ้ามากไปมันจะก่อให้เกิดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าใครเป็นเจ้าของคอนเทนต์นะแอบแฝงเอ่อเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะวัตถุประสงค์แอบแฝงมีไหมนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือว่าถ้าเรา create เองได้เนี่ยเราจะนำเสนอเนื้อหาแบบไหนนะคะที่
ค่ะ
อืม
มันจะทำให้เกิด ผลลัพธ์ทางสุขภาพที่ดี คือไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันไม่ดีมันมีมันมีข้อไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าพอเราพูดแต่ข้อดีปุ๊บเนี่ยคนก็ก็เรียกว่าอะไรมันสอดคล้องกับความต้องการโดยเฉพาะผู้สูงวัยหรือแม่บ้านที่มีเวลาว่างแล้วเปิดรับเนื้อหาสื่อทุกวันอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะโดนหลอกลวงได้ง่ายนะคะนี่ก็จะเจอในตามชุมชนต่างๆค่ะ
ค่ะ งั้นแบบนี้ถ้าสมมติเราเจอชุดข้อมูลที่เราลองพิจารณาตามที่ท่านอาจารย์พูดมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันหลอกลวงแน่ๆอย่างเงี้ยเราสามารถทำยังไงกับชุดข้อมูลนั้นได้บ้างคะแบบมีหน่วยงานให้เราได้ที่เราสามารถแจ้งได้ไหมหรือว่า
เอ่อถ้าถ้าเป็นทางด้านอาหารก็สามารถจะโทรไปที่อ่าอยได้ค่ะเขาจะมีหน่วยงานรับร้องเรียนนะคะถ้าเผื่อว่าทำยิ่งทำผิดกฎเนี่ย
ง่ายๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้ค่าตอบแทนด้วยนะคะในการในการร้องเรียนนะคะถ้าเผื่อเขาผิดนะคะแต่ถ้าเป็นข้อมูลที่
อ๋อมัน ค่ะ
overclaim หรือเคลมเกินจริงนะคะคือ
อืม
ก็สามารถจะโทรไปร้องเรียนได้ค่ะอยค่ะ
อืมค่ะเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้นอกจากเรารู้เองแล้วว่ามันไม่เราจะปล่อยผ่านถ้าทำได้เราก็ควรจะแจ้งเพื่อให้ข้อมูลเนี้ยมันถูกหยุดการเผยแพร่
ค่ะถ้าเกี่ยวข้องกับอาหารยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์เช่นเครื่องออกกำลังกายเครื่องลดน้ำหนักเครื่องผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะเครื่องมือทางการแพทย์โทรไปที่อยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมโอเค
ค่ะแล้วก็ในเบื้องต้นก็ควรที่จะรับรู้ว่ามันมีกฎหมายห้ามโฆษณาในคำบางคำที่ไม่ควรใช้ overclaim นะคะมันก็จะมีมีมีอยู่ในชุดวิชาของเราที่เขียนเอาไว้ด้วยนะคะว่ามีเรื่องของอย่า
ค่ะ
overclaim ว่ามันทำให้ผิวกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีกฎหมายอยู่เพราะถ้าอย่างเงี้ยเราทราบไว้แล้วเนี่ยเราก็จะสกรีนได้เบื้องต้นให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายของเราไม่ให้คล้อยตามกลุ่มคนที่จะเข้ามาขายของเรานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่าทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยควรจะทราบนะคะเรื่องของการการใช้คำเหล่านี้เพราะเพื่อที่เราดูว่า ถ้ามันผิดกฎหมายแล้วเขายังแบบนำมาขายทางออนไลน์ได้แสดงว่านี่อาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีตามคำกล่าวอ้างก็ได้
อ๋อค่ะบางบางที อย่างเอ่อเคยคุยกับเจ้าหน้าที่อย.นะคะบางที
ค่ะ
post marketing อะค่ะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอที่จะไปตามดูอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็ดูได้แค่
อืม
pre marketing ก็คือที่มายื่นขอขออนุญาตผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นก็ก็ต้อง เอ่อเหมือนเราก็ต้องมีความรอบรู้ด้านสุขภาพที่จะช่วยตัวเองอะค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะ
ได้
ค่ะคือต้องกลั่นกรองให้เป็นแล้วก็ดูว่าเขามีอะไรแอบแฝงอะค่ะอันนั้นก็เป็นเบสิกเป็นพื้นฐานเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจทั้งสองเรื่องเลยนะคะทั้งในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะในด้านโภชนาการและก็กิจกรรมทางกายในองค์กรนะคะแล้วก็ได้ทราบถึงความสำคัญนะคะประโยชน์แล้วก็วิธีการที่จะสามารถทำได้นะคะในองค์กรของตัวท่านเองนะคะหรือว่าถ้าเราเป็นพนักงานเนี่ยเราก็สามารถนำเรื่องเหล่านี้มาปรับใช้กับตัวเองได้รวมถึงในเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะเราก็ได้รู้ถึงวิธีการคร่าวๆในการกลั่นกรองชุดข้อมูลนะคะแล้วก็เลือกข้อมูลให้เหมาะสมกับตัวเอง
ค่ะ
แล้วสำหรับในช่วงท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไว้กับทางนักศึกษาไหมคะ
ค่ะก็มีข้อมูลอีกเพิ่มเติมนะคะที่อยากจะเสริมก็คือเราพูดถึงคือการกล่าวอ้างนะคะการกล่าวอ้างเนี่ยก็จะแบ่งออกทางด้านโภชนาการก็จะมีเรื่องของเราเรียกว่า content claim ก็คือการกล่าวอ้างเรื่องของปริมาณนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของอ่า nutrient อ่า function claim นะคะหน้าที่ของตัวนั้นๆนะคะเช่นยกตัวอย่าง content claim ก็เช่นผลิตภัณฑ์นี้บอกว่ามีวิตามินซีนะคะอันนี้คือ content claim ทีนี้หน้าที่ลำดับต่อไปก็คือ nutrient claim จะบอกว่าอะไรคะ จะบอกว่าวิตามินซี function claim ขอโทษค่ะ function claim ก็คือวิตามินซีทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็ health claim วิตามินซีทำให้สุขภาพดี อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แต่อาจจะไม่จริง อันนี้ก็คือลำดับของเรื่องของการกล่าวอ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะกล่าวอ้างเกินจริงนะคะ ก็สามารถจะร้องเรียนไปที่อย.ได้นะคะ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการกล่าวอ้าง ซึ่งเนื้อหาเนี้ยก็จะมีในหน่วยที่สิบห้าของวิชานี้ค่ะ
สิบห้า
วิชาโภชนาการกับการลดน้ำหนักและการออกกำลังกายค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะก็ถือว่าวันนี้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของการส่งเสริมด้าน สุขภาพในองค์กรแล้วก็ความรอบรู้ด้านสุขภาพนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องทางรายการก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะคะแล้วก็พวกเราทั้งสามคนเนี่ยขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ